สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย อยากแพงทุกคนครับผม ผมช่องหมูปิ้ง Fc ครับผม มื้อนี้เปิดภาพบรรยากาศมามื้อนี้ อ่ามื้อนี้มาตลาดเฟื่องฟ้า มื้อนี้บรรยากาศ ก่อนหน้านี้ฝนตกครับผม เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไอ้ บรรยากาศในตลาดคนสิหลายสิหน่อยเพราะมื้อนี้ฝนตก ฝนตกแห้งมื้อนี้ ฝนตกแห้งหลาย อ่า นิ่งละบ้า โอ้มีคนมาหลายเลยพี่น้องเด้อ ก่อนหน้านี้มันฝนตก ก่อนหน้านี้มันฝนตกพี่น้อง อืมพักหญ้า อืม โอ้ ผักงามผักพี่น้อง นี่คือตลาดเฟื่องฟ้าได้อพี่น้องเด้อ อ่า ตลาดเฟื่องฟ้าอ่านี่ฝนตกแฉะเลยนี่
แกไม่ทำอะไรเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับโอ้โหขายของเอาทุกอย่างเลยเนาะหอยก็เอาเนาะ
หอยมีเท่านี้
อืมอ๋อเงียบๆใช่ไหม อืมก็เลยมาขายอันนี้เออขายดีไหม
เรื่อยๆอยู่ก็ได้
ไปเรื่อยๆเนาะโอ้ ไปแล้วนะขายดีๆเด้อหมดเร็วๆเด้อ ครับ ถูกหวยเปล่า
ไอเบี้ยถูกไหม
No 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 sorry
ถือคือกัน
อ๋อ
บอกให้เขาถือแต่เขา
อ
ซื้อศูนย์หกื
ม
เขาซื้อศูนย์หกหกศูนย์เขาเจ้าของซื้อแต่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เออ
ไม่ได้กิน
อ่าสู้ต่อไปเดี๋ยวก็ถึงรางวัลน่ะ
โอ้
อ่าสู้ต่อไปสู้ต่อไป
ย มันสิมาสู้บ่ไหวแล้วเต็มแกน
งวด งวดหน้าเขาก็มีขายอยู่ งวดหน้าก็มีขาย <laughs> อ่า
โอ้ยแกนเลย
อันนี้ไส้กรอก อืม อืมตลาด ใหญ่นะเนี่ย เฟื่องฟ้า
ไอ้เจ้า
เฟื่องฟ้าขายดีไหมแม่ค้า <laughs> อืม นี่วุ้นวุ้น โอ้ตลาดมันยาวไปข้างในพี่น้อง คนเยอะ อืม อ่าสวัสดีคุณแม่
เอาสวัสดีลูก
ขายหมดแล้วเหรอ
โอ้มากดไลค์กด love เหรอ
กดไลค์กดไลค์คุณแม่อ่า
เอาก็เห็นไหมอาแจมโบสิคะในตลาด
โอเค โอเค
ลงลงหน้าหนึ่งเลยนะให้แม่ดูดิ
หน้าหนึ่งอ่า
เออเห็นไหม
ช่องเข้าเข้าไปดูแม่นะช่องหมูปิ้ง Fc
อืมโอ้เดี๋ยวมีคนเห็นไหมเอาเดี๋ยวแม่ลองทำท่าเดินใหม่
อยู่ยูทูบยูทูบ อ่าอ่าอ่าเห็นดิไม่เห็นได้ไง
เดี๋ยวแม่เดินกระดิ่งจำ
เออ อ้าวนี่รางวัลที่หนึ่งครับผม
เอาลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่
แอนลอตเตอรี่
ใบเดียวก็บ้านเดียวได้นะจ๊ะ
เออเออไปเดียวก็บ้านเดียวได้เนาะ
โอเค คนสวยประจำคลองสามจ้า
เออครับผมครับครับครับ
แจมโบเห็นไหมเห็นแม่ไหม
เห็น
ไหนแม่ดู
เห็น
ไหนดูกัน
เห็นอยู่
โอเค
เออโอเคโอเคครับ
แจมโบนะลูกแม่นะ
ครับผม จัมโบจัมโบแม่บอกว่าจัมโบ
ขายพรุ่งนี้ก็มานี่เหรอ
นี่คือตลาดเฟื่องฟ้า นี่ช่วงนี้ขนมหวาน อ่า ตอนนี้ท่านกำลังชมอยู่ส่องหมูปิ้ง Fc นะครับเด้อ ที่ภาคกลางทั้งอีสานนะครับเด้อ อันนี้ร้านหมูปิ้ง อืม ร้านข้าวแกง ข้าวแกงพริกสด ตรงนี้มืดๆเด้อพี่น้องเด้อ ปกรณ์มือนี้คนบ่หลายเมื่อก่อนนานนี่มันฝนตก อ่าพอข้าก็ซบเศร้าในจังหน่อย ครับผม นี่ขายไก่ทอดปักใต้ ครับผม นี่หอยแครงด้านนี้ หอยแครงจัมโบ้จัมโบ้เลยมีกุ้งสด อันนี้ข้าวต้มมัดตลาดเฟื่องฟ้า ข้าวต้มมัดตลาดเฟื่องฟ้าขายดีไหมครับผม อ่าพวกก่อนนั้นฝนตกเนาะ ฝนตกไล่ลูกค้า ครับผม ตกไล่ลูกค้า ครับ ทุเรียน ทุเรียนมาแล้วทุเรียนมาแล้ว หมอนทองร้อยสี่สิบ ชะนี อ่า ใครต้องการทุเรียนมาตลาดเฟื่องฟ้านะครับผม ตลาดเฟื่องฟ้าโลร้อยสี่สิบบาท ครับผม นี่ของ ซี พี ครับผม ซี พี ตลาดเฟื่องฟ้า อ่า จุงกะ จุงกะเจ้าคนนี้มองบอล
เอาอะไรคะ
เออ มาเดินเดินเล่นตลาดเดินขายตรงตลาด
อ๋อ
อ่าจุงกะเออขายได้ก็จะหมดแล้วดิ
ที่จะเอาไก่ หมดแล้วเลย
อ๋อ
พอเวลาเก็บตลาด
เออ เหรอ
วันนี้ได้ชมตลาด
อืมอืม สาวสวยประจำตลาดอ่าดมจะสาว
ไม่ใช่อ่ะ ใช่สาวสุดใช่สาว
อืม
สาวอ้วนประจำตลาดเหรอ
อ่า
แม่น่าไม่ขายเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ติงปงเมื่อนัดมาเพลงร้อยเซสบาท
อ่า โอเคอ่า
เมนครบเลขครบ
เนี่ย
อันนี้ ฮะ
เอา อ่ะ
เมียนจึงเมือน เมียนโอเมือนคลากเมือน
อ่า อ่า
กระจุดเมือนกับเมียน
เออ ขายที่ไหน
ตลาดเครื่องฟ้า
ตลาดเฟื่องฟ้าตอนเช้าไปขายที่ไหน
สองจ้า
อ่าสิบสองเนาะไปอุดหนุนได้นะครับตลาดพฤกษาสิบสอง อืมนี่เนาะยำเนาะเนาะ
จ้า
ยำสุดยอดเลยนะไปแล้วนะ
จ้า
ออกกุลออกกุล จุมกัดจุกเนียบางโอน
โอ้ยยังโดน
อันนี้ผักสดด้านนี้ครับผม โอ้อันนี้จะเหงาหน่อยเงียบเหงาหน่อยวันนี้ อ่าโอเคนะครับพี่น้อง Fc ขอจบคลิปตรงแค่นี้นะครับวันนี้ ตลาดคนไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะก่อนหน้านี้ฝนตก อืมขายข้าวขายไงครับผม อ้าวเอามาอันหนึ่ง อ่าครับผมอ่าสามสิบนะขอบคุณครับขอบคุณครับผม อันนี้ใครต้องการขายข้าวมาตลาดเฟื่องฟ้านะครับ นี่ข้าวจัมโบ้ตลาดเฟื่องฟ้าขายข้าวนึ่ง ครับ อ่าโอเคนะครับพี่น้อง Fc ครับผม ขอจับ ขอจบคลิปลงแค่นี้นะครับผมมีทุเรียนด้วยครับผม มาแล้วมืดแล้วครับวันนี้เย็นๆของวันที่ห้าครับผม ที่ห้าพฤษภาคม อืมตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม F ขอขอบคุณ Fc ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเรากดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าขอบคุณนะครับ ชินจ้า ชินจ้า อ่าขอบคุณนะครับที่ความรับชมครับ อ่า ที่ใครเข้ามารับชมขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยมือทุกคนครับขอบคุณครับ